ทุกครั้งที่เราไว้ใจใครบางคนให้ดูแลเงินกลุ่ม หรือเงินบริษัท เรากำลังมอบอำนาจให้เขามากกว่าที่คิด และเมื่อเกิดการฉ้อโกงคำถามแรกที่ทุกคนสงสัยคือทำไมเขาถึงกล้าทำคำตอบจริง ๆ ไม่ได้มีแค่ความโลภแต่เกิดจากภาวะลวงตนยิ่งใหญ่ คือความเชื่อผิดๆว่า ฉันเก่งกว่า ฉลาดกว่า และฉันไม่มีวันถูกจับได้ และเมื่อความคิดนี้ไปเจอกับโมเดลจิตวิทยาสามเหลี่ยมแห่งการฉ้อโกง พฤติกรรมผิดกฎหมายจึงเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ 1. แรงกดดัน ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่รวมถึงความต้องการรักษาหน้าตา กลัวแพ้คนอื่น และแรงกดดันทางสังคมที่ถาโถม เงินกลุ่มจึงกลายเป็นทางออกแบบผิดทาง 2. โอกาส ภาวะลวงตนยิ่งใหญ่ทำให้เขาคิดว่าฉันทำได้ ไม่มีใครจับได้หรอก ระบบตรวจสอบที่อ่อนแอยิ่งเปิดประตูให้ความคิดนี้เติบโต 3. การหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง นี่คือด่านอันตรายที่สุด เพราะคนผิดจะสร้างเรื่องโกหกให้ตัวเองเชื่อ เช่น คนอื่นก็ทำ ฉันดูแลเงินทุกอย่าง ฉันสมควรได้มากกว่า วินาทีที่เขาก้าวข้ามเส้น คือจุดที่ลวงตนยิ่งใหญ่เข้ามาครอบงำเต็มที่ คิดว่าตัวเองฉลาดพอจะควบคุมทุกอย่างได้ และกฎก็เป็นแค่สิ่งที่คนอื่นต้องทำตาม ไม่ใช่ตัวเขา แต่หลังจากฉ้อโกงเริ่มขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความสุข แต่เป็นความเครียด ความหวาดระแวง และความโดดเดี่ยว เพราะทุกครั้งที่โกหก ต้องสร้างโกหกอีกเรื่องเพื่อปิดบังเรื่องเดิม ความกลัวนี้จะกัดกินสุขภาพจิตอย่างช้าๆ จนหมดทางหนี